แล้วนั่นอะไรถ้าใครเปิดกล้องวะเนี่ย
เฮ้ยมอสซี่แมนจะเปิดกล้องเหรอ
พร้อมเจอไหมอะ
เดี๋ยวโรนัททำอะไรครับ
เออเฮียอะไรนัดกายนัดทำงานไอ้สัส มึงหยุด DCI อยู่นี้เลยเฮียแม่
นานเราเริ่มกันดีกว่า
มา เตรียมกันก่อนนิดนึงก็คือวันนี้มันจะเปลี่ยนไปจากเดิมหน่อยนึงก็คือเราจะไม่เอาเมาส์จี้ดูน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงกันแล้วนั่นข้อหนึ่งแล้วก็ข้อที่สองก็คือเดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มเล่นกันน่ะเราจะให้ไอ้บูธสุ่มว่าใครจะเริ่มคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่แล้วเราจะเดากันไปตามลำดับตามนั้นเลย
ใช่แต่ว่าในเวลาคิดเราจะให้เวลา30 วินาทีในการคิด
30 วิด้วย
ใช่
yes no
ชอบไหมครับชอบไหมครับ
yes no
โอเคผมรับได้นะผมรับได้
รอบใช่ไหม
<laughs> มันจะได้แบบเร็วหน่อยดูแบบรวดเร็วอะไรอย่างงี้
โดนบีบคอตลอดเวลาเอามา
งั้นลอง test ก่อนก็ได้อะอีกรอบ test
ลอง test ดูก่อนก็ได้งั้นบูธไล่คิวเลยว่าจะใครอยู่ตรงไหนยังไง
งั้นเอาชื่อตาม Discord ก็ได้เนี่ยอีวานมอสซี่แมนโนไมโอบูและปอบิเซอร์
อ่ะงั้นเปิดเลยครับโคคาซารุ อินเฟอร์เนต
ปั๊บ อ่ะต่อไปครับมอสซี่แมนครับ
มาแชมป์ครับ
มาแชมป์มันจะเอาต่อสู้อีกเหรอวะเนี่ย
ผมชอบมาโชก
ไม่ใช่ครับ สอง
ตอนแรกมันไม่ใช่ต่อสู้แล้วมึงจะเดามาแชมป์ไปทำไมวะ
ชอบครับอยากเล่นยูไนท์
โคคาซารุมันไฟ fighting ไม่ใช่เหรอ
อ่ะโนไม้ครับโนไม้
ข้อมูลที่มีตอนนี้ก็คือ gen มากกว่าหนึ่งน้อยกว่าสี่ที่ single type
ครับ
เราเดาว่าน่าจะต้องเป็นเซเลบี้ครับ
แม่งเอ้ยไม่พ้นตัวนี้เหรอวะ
เอ้ยผมเชื่อว่ามันจะเป็นตัวนี้แหละ
เออ
ไม้เซเลบี้เอ้ย
โอ้ย เอาล่ะต่อไป turn เราว่าตัวนี้
ประเด็นคือเซเลบี้มันจะเท่าตัวเท่าโคคาซารุได้ไงวะไม้แต่เห็นส่วนสูงป่ะส่วนสูงมันติ๊กถูกกันแล้ว
เออจริง
นี่แล้วกันอ่ะ เออ อ๋อ
เอาว่ะ
อืม
สามอย่าง ไม้มันเดาเซเลบี้มันใช่มันเป็น psychic ไปแล้วแล้วทำไมมึงถึงพิมพ์มาไวที่เป็น Steel Fairy วะ
อ้าว Steel มันถูกไม่ใช่เหรอวะ
ก็ไม่
ไม่มันถูก psychic เซเลบี้พ่อมึง Steel
เมตากอสครับ
เมตากอส
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ถ้า Steel มัน
เฮ้ย เชิญครับอีวานครับ
ไล่ เบสแทงครับ
เมแทง
เย้
แล้ว
อะไรวะมันเหมือนไม่ค่อยๆเค้นเล่นคนนี้ก็ได้พอดีอ่ะเนี่ยเมตากอสน่าจะถูกอ่ะต่อไปเป็นมอสซี่แมนครับ
อซูมาริวครับมา
แม่งเออตัวละครอยู่ไหน
ใจผมมันอยู่เกมนั้นแล้วอะ
อ่ะเชิญครับโนไม้ครับ
ราชิครับ
จิราชิ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้ยังไม่ถูกด้วย psychic อีกแล้ว
เฮ้ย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 
อ่ะมาฟ็อกซี่
นี่คือเจนเจ็ดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่7 กับ 8
7 กับ 8แล้ว
เออไปยาเรลูตัน
ยาเรยูตันโอรังกูรู
เออ
ไม่ใช่ครับ
โอ
อ่ะอีวานค้รับ
ไม่แน่ใจด้วยเป็น single typing ไหม Orbeetle อะแมลง gen 8อะ
อีออฟ
บอ
ไม่ใช่อ่ะต่อไปมอสซี่แมนครับ
แป๊บนะครับ
<laughs>
กูรู้เลยว่ามึงทำอะไรอะ
ข้อมูลหรือเปล่าครับ
เร็วเข้าครับคุณเวลาอยู่
เปิดดิกชันนารีแป๊บ
15วิครับ
โอ้ถ้า
15 วิครับ
เป็นเจนนี่ผม มอเกรมอะ
ไม่ใช่ครับมันไม่ใช่พลังจิต
โอ้ย
ไม่ใส่
มันเป็นมืด
คุณกดดันผมอะผมไม่มีเวลาคิด
<laughs> อ่ะโนไม้ครับเรามีในหัวแล้วเรามีในหัวแล้ว
แต่เราไม่มีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูต้องโดนไอ้บูธไก่ปอแย่งแน่เลย
15 วิครับ
สูงกว่าไอ้พวกนี้
คุณต้องจัดจานได้แล้วนะครับ
เออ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 โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้เออ
5วิครับ
ชาวเหล็กครับ
เอาอันไหน
เอ่มยากจังเลยอ่ะเอาอันบนแล้วกัน
มา
ไม่ใช่ครับอินดีดี้ครับ อ้าวไม่ใช่เหรออ้าว <laughs> เราจำสลับเหรอวะ
มาไอ้มิสเตอร์ไมล์ที่เป็นกาลาเลียนอ่ะแล้วก็จะมีไอ้มิสเตอร์ไลม์ที่เป็นร่างพัฒนา
ใช่ มันมาไม่ถึงผมไงครับ
โอเคอ่ะโนไว้เปิดครับ
เซเลบี้ครับ สักวันเนี่ยนะมันจะมีวันที่เป็นของเรา
ผมใส่ครับ กาเบียสครับ
เจนสูงกว่านี้อีกเหรอครับมังกรไม่ใช่กราวไม่ใช่ ตึกไม่ใช่อินเซนารอครับ
ไอ้ปุ๊บไปทาง starter
<laughs> อ้าวไม่ใช่ครับไม่ใช่7ครับ
สูงกว่าอีกเหรอเรดนอ
เรดนอแม่งก็ยังอยู่ที่อยู่ไหน
ตีเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าไม่ตรงไหนวะ
โอ้
สูงกว่าเล็กนะ
สูงกว่าด้วยว่ะเอ้ยแต่ท่าไม่หายไปเยอะมากเลย
อ่ะ มอสซี่แมนครับ
สูงกว่าเดดนอยเหรอน้ำหนักน้อยกว่า
ครับผ่านไป5วินาทีนะครับ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ย บู๊ผมแม่งรู้ไอ้บอสแม่งกำลังเปิดดิกชันนารีอยู่ไอ้รีบเล่นใหญ่เลย
ผ่านไปแล้วครับ15วินาทีครับ
เดี๋ยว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 
คุณต้องจัดจานแล้วนะครับ
อ่ะออมสกุลออมสกุลก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวดาร์กไปยังอ่ะดาร์กไปแล้ว
อะไร
นับไปแล้ว
เร็วครับ 5วิครับ
ดาร์กไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นดิบอย
<laughs>
อ่ะเป็ดก็ได้อัว
อุกอุก
ไม่ได้อ่ะ
น้ำไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
แต่น้ำมันไปแล้วไง
ยอม ผมก็ไม่
กูเพิ่งจะเดาเดนนอไม่รู้
เชิญครับโนไม้ครับเชิญครับ
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่ออกอ่ะ ทำอะไรไม่ได้
ซาเซียนครับ
ร่างไหน
โอ้ยยากอีกแล้วครับร่างแรกเอาอันแรกครับคาวซอสครับ
ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามัน single type หรือเปล่าเหลือแค่2เกมแล้ว
ไอ้นั่นมันชื่ออะไรวะ
ผ่านไปแล้ว10 วิครับ
ไอ้ <laughs> มันชื่ออะไรวะ
รู้สึกยังไง
ไอ้กระรอกชื่ออะไรวะ
ผมไม่รู้ผมไม่บอก
ดีใจ กรึ
กรีเดน
ยินเดน
ไม่โอ้
โอ้
single type
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
แล้วไม่มีคำใบ้อะไรเลยอะตอน
ยากเลยทีนี้
เร็วๆครับคุณคือคำตอบสุดท้ายครับอีวาน
เนี้ย
ยัง
เดี๋ยวไม่ใช่กู
อ๋อปอนี่หว่า
อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
<laughs> เร็วครับผ่านแล้ว10 วินาทีครับ
คุณกดดันผมอะ
กูเข้าใจมึงกูเข้าใจมึงหายใจลึกๆเพื่อนหายใจลึกๆนิดเดียว
ฮิฮิดารุมะครับร่างกาลาเลียนอะ
เอา standard
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยถ้าใช่นะ
ไม่ใช่ครับโอ้โห
โอ้ย
แม่งเอ้ยน้องเขียง
ไอ้ปินบ้า
โอ้ my god
เฮ้ยยากว่ะเราชอบว่ะอันเนี้ยกดดันดีอ่ะเราเริ่มก่อนใช่ป่ะ เออนี่เลย ยุง เฮ้ย
อ้าวที่ได้ด้วย
ชิบหายได้ว่ะอ่ะปอครับเชิญครับ
แมลงว่ะ
แมลงเหรอ ได้เลยไอ้ฟอสเทสอะ
เจนหนึ่งว่ะ เชิญครับอีวานครับ
เชี่ยแม่งแมลง single type ปะวะหรือว่ามันแมลง dual type วะเอาอะไรดีเอ่ยเอาเวนอมอส
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่พิษ
เหี้ยกว่าเมทามอสอีกเหรอ
เชิญครับมอสครับเริ่มครับ
เมนามอสคืออะไร bug poison ไม่ใช่เหรอ
ผ่านแล้ว10 วิครับ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง bug แล้วมันอะไรต่ออ่ะ
เหลือ5 วิครับ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่เดี๋ยวที่โอ้โห
ทำไมคุณยังไม่รีบครับ
ต้องตอบนะครับ
อ่ะผมเอาไอตัวนี้ ไซเตอร์เอ้ยไม่ได้ว่ะตัวไม่ใหญ่ชิบหายเลย
ไปครับ
เอาไซเตอร์ก็ได้ไป
อ่ะโอเค สำหรับผมเนี่ยผมเห็นว่ามันเตี้ยกว่าพวกนี้แต่หนักกว่าผมว่าเมตาพอดครับ
ว่าแล้ว
เมตาพอร์ตว่า
ว่ากันนะพี่
อ้าวไม่ใช่ single type ว่ะ
ไม่ใช่เหรอ หนักกว่านี้อีกเหรอวะ
โอ้กูรู้แล้วไอ้ปออย่านะไม่นะบูทนะ
มีเหรอวะ
ไม่ใช่ poison ในตุน
เอ้า เอ้ามันเป็น poison เหรอ
อ้าวใครบอกไม่เอาเอาชี้ไอ้สัส
<laughs> โทษโทษโทษอ่ะปอครับ
อ่ะปอ
หนักกว่าเมตาพอดเหรอ
ย้ายไปถึงมืออีวานนะเว้ย
มันมีตัวเดียวอ่ะ
ผมรู้แล้ว
พารา
มันเหลือ
ผมรู้
เซตปะ
อยู่แค่
แล้ว
พาราเซตปะ
เออ
อะไรนะ
พาราเซต
เดี๋ยว มันหนักมากเลยนะ
หรอ โอ้โ
นี่ไง
เอาว่ะ
ห
กู
มันก็เหลือแค่ลาส
ขับไอ้บูที่สุดแล้วกูไม่คิดว่ามึงจะโชกท่า poison เลย อ่ะไปต่อ
ครับ
เราใช่ไหม
ไป อ่ะเริ่มเลยครับเชิญครับ
มึงเปิดเลยปอ
แมมมูครับ
ทำไมมันยังไม่พ้นอยู่ไหนวะ
ว่าเราปิดเว็บนี้แล้วเข้าอยู่ไหนดีกว่า
อ่ะเชิญครับ
ผมก็อยากเข้าครับ
แมมมูไม่ใช่เจนต่ำกว่าอย่างนั้นเหรอถ้างั้นเอาบาคูกุล
บาคูฟุนไพโพชั่น
เอา
เอาแล้ว
อ่ะเชิญครับมอสซี่แมนครับเชิญครับ
เออผมเอาตัวนี้แล้วกันตัวที่ผมชอบจับมากตอนผมเล่นเกมนั้นชนินจาครับ
เฮียของแปลกว่ะ
ชินจาว่ะ เจนสามแมลงว่ะ
เฮ้ยมันแรงอีกแล้วเหรอ
อ่ะเชิญครับโนไม้ครับ
ผมเลือกตัวผีเสื้อแล้วกันมันชื่ออะไรอ่ะ
บิวตี้ฟลายอ่ะเหรอ
บิวตี้ฟลาย
อ่าใช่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 
ไม่ใช่ลองยิงแจ๊สดิ อ้าวไม่ใช่ว่ะ
มึงก็เพิ่งจะ flying มันก็เพิ่งจะไปกับบิวตี้ฟลายเมื่อกี้นี้
การ เปลี่ยนไป
เมทามะปะ
อะไรครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อเมทามะ
แมลงน้ำไม่ใช่ครับ
พวกมึงอ่ะมันอ่อนหัดดูกูนี่นะ
อะไรวะ อะไร
ร่างแรกของอาร์มาโดอ่ะอนุลิส
โอ้
ANO
น่าจะได้แล้วผมว่าน่าจะได้แล้ว คิดเหมือนกันเลย
อ๋อฟอสซิลเหรอ
เออผมว่าตัวนี้แหละ
อะไรวะ
อีวานเหรออีวานน่ะก็ต้องแอปซอลสิครับ
แหมกูเตรียมแล้วกด AB แล้วเนี่ย
โอ้โห
เป็นยังไงล่ะ single type ด้วยขอบคุณกูสิ
อ่ะเชิญครับ เชิญครับมอสซี่แมนครับ
ได้งั้นผมไปเจนอื่นแล้วกันนะผมจะเอา
มาแชมป์ไหมครับจะลงมาข้างล่างครับแต่มันบอกข้างบน
เจนมันขึ้นข้างบนใน
ลงทำไมล่ะคุณ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมเอาเกรนินจาครับเชิญ
แม่ง <laughs> จะตัดอ๋อตัดช้อยท่าให้ใช่ไหมครับ
ไป
ดักเนียครับนอเหรอ
เนี่ยนะ
อ๋อ
โยเนีย
อ่ะ ไอตัวเตี้ยเหรอ
อ่ะ
แฮกโซลัส
ก็ไม่รู้เอ้ยไม่มันก็ไม่เชิง
เอ้ย ตัวเตี้ยอีกเหรอ
มูแลน
ไม่ใช่ครับ
อโลโมโมล่า
อะโล
อานั่นใช่ไหม
อาโลว่าอะไร
เอ้ยเรื่องน้ำไม่ใช่ป่ะกูเบนฟาสคิงแคงอะ
เอ้ย
คลิงคลิงคลิง
ไม่ใช่ <laughs> คลิงแรง ไม่ใช่ครับเชิญครับมอสซี่แมนครับ
ผมว่านะผมชอบไอ้ม้าลายสายฟ้า
ร่างไหนครับ
ร่างสองสิ
เป็นบ้านสายกานะ
ครับ
เอเบอร์สไตรกา แปะ
โอ้โห
สุดยอดครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเอา
ผมแค่จิ้มตัวที่เท่ที่สุดอะแล้วมัน
เอาอ่ะ
เอาไปเลยเพลงมอสซี่แมนเนี่ย
ก็ได้ ผมขอขึ้นมาเลยโอ้สุดยอดจริง
<laughs> ทายต่อเลยครับมอสซี่แมนครับเปิดเลยครับ
ๆอ่ะผมจะเล่นตัวที่ผมเล่นครับสนอแล็กซ์
ให้มา gen แรกเลยวะ
แน่นอน
สูงกว่าซิงเกิลไท
ไอ้เกิลไทย
ได้ถึงกันไทย
อ่ะโนไม้ครับ10 วิครับ
โอ้ยมันยากนะโจทย์ว่าสูงกว่าสโนว์แลกและซิงเกิลไทเนี่ย เออ เอาม้ามืดแล้วกันครับม้าผีม้าผี
ตัวไหน
สเปคอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อ๋อสเปคไทเออร์ โอ
Yes ใคร้
gen 8
โอ้โหแต่แม่งเจน8แล้วอ่ะ
สูงกว่าอีกเหรอวะอะไรวะ
เฮ้ยทำไมกูมีไอเดียอยู่ในหัวแล้ววะ
เกิดเอาม้าเหรอ
อะไรวะตัวสูงกว่าเหรอ
ก็เลือกสูงสุดๆไปเลยดิมันก็จบ
อ่ะ โซนโจเนอร์ครับ
กูมีไอเดียแล้ว
อ่ะปอครับเชิญครับ
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากูเดาถูกนะ
ทำไม
ถ้าเกิดว่ากูเดาผิดอ่ะไอคนต่อจากกูแม่งเดาถูกทันทีอ่ะ
เพราะว่าเวลาพัฒนาต่อเนื่องกันแน่ๆก็มาอีกร่างหนึ่ง อ่ะ
เอออันนี้กูไม่รู้นะมันธาตุอะไรกูแค่เดาจากน้ำหนักกับส่วนสูงเฉยๆเออ
จริงเหรอวะ
10 วิครับ
ครับไม่คิดไม่ออกเลยครับผมจะเอาตัวอะไรอะครับ
<laughs>
เอาปืนจ่อหัวเขาเลยดีกว่าแล้วทำอย่างเงี้ยโอ้โห
พวกไดแม็กมันไม่นับใช่ไหม
ไม่มี5 วิครับ
ไม่มี
โอ้โหกดดันขนาดนี้ ไปออกมาสเตอร์เชฟอะ
ไอ้วะ
เลือกมาแล้ว ต้องตอบแล้ว
<laughs>
ในเลยเวลาแล้วนะ
ไอ้ อิตาเลียนปะ
ฮะ
ไอ้ starter น้ำอะ
starter น้ำ
อินเทริออนเหรอ
แอนเทเลียนอะ
อินเทเหรอ อินเทริออน
เออลองดูดิ
ไม่ใช่ครับเทิร์นครับอีวานครับ
ซิลิโคบรา
โอ้โหจบเลยใช่แน่เลยว่ะ
เออ
หรอตัวมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมคิดเหมือน
แม่งเอ้ย
ผมเห็นภาพแล้วมันต้องใช่อะไอ้เนี้ยเอ
<laughs> ถ้าเกิดไอตัวนี้ไม่ใช่อ่ะมันก็เหลือแต่ร่างพัฒนามันด้วย
เซเลบี้ครับผมจะเอาจนกว่า ruinous pokemon จะเป็นคำตอบครับเห็นไหมเนี่ยผมตัดไปให้สองไทยแล้วก็ไม่ใช่
<laughs>
gen 1หรือ gen 8ด้วยมันก็ยังมีบนมีล่างหน่อย
เอาตรงนะ
นั่นสินะครับ อ่ะ
เซเลบี้กับคาบิกอนนะขนาดตัวมันไม่ได้ช่วยกูเลยอ้าว
เฮ้ย ชิป
แฟรี่ว่ะ
ตัวเล็กกว่าทับหัว
ตัวเล็กกว่าแต่น้ำหนักเยอะกว่า15วิครับ
ครับ คิดไม่ออกครับ เป็นแปดใครเป็น fairy มันจำไม่ได้
ต้องตอบแล้วครับ
กูคิดออกแล้วอันหนึ่ง
ไอ ไอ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  ไอนั่นอะ
ไอ้ไหน ไอ้ไหน
ร่างสองของโอลองเกะอะ
โอลองเกะ
มันชื่อแล้วมอเกรมอะ
อิมสนาว
เอาคิดเอาหมอเกมดีกว่า
กิมสนอมันท่ามันล่างสามไม่ใช่เหรอ
เอาหมอเกมเลยก็ได้
เอาเหรอ
มอเกรมร่างสอง
เออ
โอเคครับไปที่อีวานครับ
สูงกว่าอย่างนั้นเหรอแล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าด้วยถ้าโคโคโค่มันก็ไม่ได้ตัวสูงป่าวะ
สูงดิมันมีหางมีหัวเออ
สูงเหรอ ใช่เหรอ
ตัวมันเท่าเด็กเลยนะ
ตัวเท่าเด็กเด็กนี่มันสูงเหรอวะ
ร้อย
ก็ 140อะไรอย่างเงี้ยเร็วเข้าครับคุณมีเวลายังไม่มาก
ร้อยกว่ากว่า
กูมีเวลาอีกไม่มากอย่างนั้นเหรอเอาไอ้นั่นน่ะ อินามอลัส
เต็มโอ้นี่เหรอ
เอาเก็บที่เหรอ
ฟอร์มไหน เลิฟโทรส
เอาอันแรก
อันแรกเลิฟโทรส เฮ้ย
เย้
What the fuck
เกินไปเราอ่ะ
ในหัวเราคิดว่ามันน่าจะเป็นแฮทลีน
โยแฮทลีน คือเอาเมาส์วางรอแล้วเมื่อกี้
คือมันต้องตัวไม่ค่อยสูงมากแล้วมันก็ต้องหนักพอสมควรถูกปะล่ะตอนแรกกูจะไปซาเชียนแล้วซาเชียนมันสูงไป
เชิญครับเชิญครับอ่ะตาใครวะเรานี่หว่า
คุณนะครับ
เรานี่หว่าเริ่มจากตัว Z แล้วกันเลือกเอา
อ๋อนี่ก็
ไม่เอาใส่กา
นี่เลยเอาโซโลอาร์ครับ
single type หนึ่ง
ครับเชิญครับ
ต่ำกว่าห้าเนี่ยอีเวลาที่แม่งเป็น single type เนี่ยแล้วเราก็แบบพอไม่ได้ช่วยกันแม่งก็จะตามกับ single type ไงเพราะไม่อยากไปตัดต่อให้คนอื่น
เดาให้มันถูกไงล่ะ
ไอ้ขัดขากันชิบหายเลย
บาคูปุน
บาคูฟุนอ่ะ ก็เกินไปเจน2อ่ะเชิญครับ
โอ้ พอกูรับมึงเอาแฟลฟฟี่แกะร่างสอง
แฟปปี้คืออะไรวะ
อ๋อ
F ไอแกะร่างสองอ่ะ
LAB
อ๋อ โอ้โหจำแต่ชื่อญี่ปุ่น น้ำหนักอ่ะเชิญครับบอสซี่แมนครับ
พวกคุณนะมันอ่อนหัดมันต้องโตเก
อะไรครับออนหัดแล้วไงฮะ
มันต้องโตเกปี้ดิคุณ
โหเกปี้ว่ะ
พี่มัน
ชิบหาย
<laughs>
กูเป็น
นะครับ
แทนเรื่องเอ้ย
อ่ะหนูไม้ครับ
สูงเท่าแกะร่างสองเหรอแต่ว่า point คือ ผมไม่รู้ว่าแกะร่างสองมันสูงเท่าไหร่นี่ดิ
มันยืนสองขาเลยนะตัวเนี้ย
มันตัวประมาณไหนวะ
เออมันยืนสองขาอ่ะ
ประมาณเอวประมาณเอว
เอาโซนาร์ครับ
โซนัส
โซนะ เฮ้ยเป็นไปได้เนี่ย
W
และเปียกกว่าเยอะเลยเฮีย
เยอะแยะ
เฮ้ยนึกออกแล้วนั่นชื่ออะไรวะ
ไทยอะเยอะ
เออ ใครรู้ปะวะ ต่อสู้อ่ะ อ่ะ
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
นึกว่าเป็นเด็กอ่ะ
หมี
Water ยังอยู่นะครับบอกเลยว่า
เด็ก
Water ยังอยู่
แต่ Water gen นี้มัน dual type เยอะปะ
มันมีอยู่ไอ้ตัวที่มันเป็นปลาลามาลอยอะไรพวกเนี้ย
ไม่ค่อยเยอะหรอก ตอนแฟร์ไหมครับ
ไม่เอาครับ
เบากว่าไทโย
ตัดน้องบอลให้หน่อยปองเร็ว
อืมอยากตัด normal ให้เหมือนกันนะเอปอมครับ
เอปอมครับ
ยังใช่
สักตัวสักตัว
โอ้โห
ตัดให้แล้วไง
เริ่มมาว่ะ
ก็นายบอกให้เราตัด normal ให้อะเราก็ตัดให้เลย
เลย
นายไปใบ้เขาทำไมวะ โคตรแบบชี้โพงให้เขาอ่ะ
โอ้
ไม่ออกเลยนะเว้ยว่า บอกว่า normal normal ก็ normal
ผมปูพรมให้คุณนะคุณต้องได้แล้วเพราะผมเชียร์ปอเต็มที่พวกคุณไม่รู้หรอก
ไม่เมื่อกี้กูจะใช้ประโยชน์จากเพื่อนอย่ามา
มารอบท้ายครับ อ่ะปอเปิดครับ
เราเราเริ่มใช่ไหมต้องตัวนี้ครับดีที่สุดตะกอสครับ
ใช่ เมตากอสทำไมต้องเชียร์เมตากอสด้วยครับเนี่ย อ่ะเจน3ครับ
ถูกด้วยเจน 3เตี้ยกว่าแล้วก็เบากว่าไม่ได้ช่วยกูเลยปอ
เห็นไหม ว่าอย่างน้อยก็เจนสามไม่ต้องทายมั่วไง
เอาแมวน้ำสฟิล
เหลือเล็กกว่านี้อีกเหรอ
เอาอุลตร้าแมนครับ
ขอบคุณกูด้วยนะก็เอาน้ำออกไปหา
อุลตร้าแมนไม่มี
เซโบไออุลตร้าแมน
เซเบอร์ไอยามิรามิ ไม่ใช่ครับโหตัดธาตุเยอะเลยเนี่ย
เอาเซลบายเหรอ
E dot
ตีดอทครับดีดอท ซิงเกิลไท
เฮ้ย
ตัวเล็กกว่าอีกเหรอ
ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่
อ่ะ
ไม่นั้น
เออไม่นับเฉยเลย อืม
อืม
อ้อ
เป็น single type ตัวเท่าอะไรเนี่ยไมนันไมนันตัวเล็กมากเลย
ตัดน้องออกให้หน่อยดิ
ไม่เอาอ่ะ
หมดน้ำอีกแล้วเหรอ
ชี้อีกแล้วอ่ะ
เอาไอ้นั่นอ่ะไอ้ร่างแรกของไฟก่อนอ่ะชื่ออะไรนะ
ร่างแรกไฟก้อน
ชับพิงจะเหรอ
โอเคร่างแรกไฟก้อน ไม่ใช่ครับอ่ะเทิร์นครับ
อ่ะอยากให้กูตัด normal ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยพอพอพอ
<laughs> แถมรอบนี้มันที่เมย์แม่งทายคนสุดท้ายเลยนะ
สกิตตี้ สกิตตี้
โอ้ใช่ได้เลยอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
อ้าว
อ่ะเอาเลยโบร
อ้าว เชิญเลยผมให้เวลาเต็มที่เลยครับตอนนี้อ่ะ ให้เวลาเต็มที่ไหนก็
ไม่ได้เหี้ย
โจทย์สุดท้ายแล้ว
ไม่มีท่าเหี้ยอะไรสักอย่างเลย
มันไม่เหลือแล้วอะผมว่าต้องเป็นไอ้หนอนแน่เลยว่ะ
มูเพลเหรอครับ
เออมันก็ยังอยู่นะ
เป็นไปได้นะผมว่าเป็นไปได้
มูเพลเหรอครับ
ผมเดี๋ยว
อ่ะธาตุไฟยังอยู่นะครับ
โอ้โหมึงแล้วมันจะไปหาจากไหนอะผมว่าแมลงว่ะ ไม่ก็ ผมว่าแมลงผมว่าแมลงมา
ธาตุไฟก็ starter ไง
ตัวไหน
ไก่
โอ้โหยากเลยว่ะ
ใส่มาใส่มาให้เขาคิดเองให้เขาคิดเอง
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
พวกมึงอย่ากดดันเอา ไก่ก็น่ารัก
ไม่มีความมั่นใจตัวเองเลยอะ
มันเตี้ยกว่า C dot นะ
อืม
เอา
มันก็สูงเท่าไมนันเนี่ย
เออเราอุตส่าห์ทายให้แล้วนะตัวเท่าประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจินตนาการดูสิ
เท่าไหมนาน ไม่นายคิดดูดิในรูปคือแม่งเท่ากันเป๊ะเลยนะเว้ย
เดี๋ยวมึงเปิดรูปดูแล้ว ขนาดนี้แล้วเหรอ
เอาไก่ก็ได้เอาไก่มาไก่มาคอชิก
อ่ะ ต่อติ๊ก ถูกครับ
มันคือพลังของเพื่อน
โอ้
ขอบคุณยังขอบคุณยัง
เฮ้ยขอบคุณมากปอได้แค่เอาคืนที่เราแบบให้ช่วยนายเมื่อกี้ไงเรารู้
เออ ก็ใช่ไงเราก็ใช่ไงเห็นไหม
กู
แม่ง
ไม่ได้ปอไอ้สัตว์กู
โคตรโคตรโคตรไม่งเลย
ไอ้ปอมันจะไม่ปฏิเสธเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เครดิตเป็นคน ไอ้นี่แม่งรอรับแบบเต็มเปี่ยม โอเคสุดยอดถือว่าผลวันนี้ผมประกอบการใครชนะ
จริงๆอะป้านชนะ
ตั้นเท่าไหร่
น่าจะสามมั้ง
3ป่ะ
อันแรกไม่นับ1 2
เออเอาไม่นับถ้าไม่นับก็ปั้นครบสองก่อนไง
มาเขาสองคนแรก
อ๋อครบก่อนใช่ไหม
อ่าปั้นชนะ
ขอบคุณมากครับคุณขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
สนุกดีนะผมว่าแข่งกันอย่างนี้สนุกดี
แต่ผมชอบกดดันรู้สึกอยากเป็นกรรมการมากกว่าคนเล่นแล้วเนี่ย
ไอ้คนกดดันแล้วอยากเป็นกรรมการอ่ะไอ้เหี้ยกูเดาท่าพิษไปให้แล้วแม่งก็เดาท่าพิษอีกตัวหนึ่ง